สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตนะคะ บอนสีนะคะ ที่เราเก็บไว้ในตู้นะคะ แต่ว่าตอนที่เรากลับร้อยเอ็ดนะคะ ตั้งแต่วันที่เก้าวันนี้ก็วันที่ยี่สิบประมาณสิบวันนะคะ เรามีบอนอยู่สามตู้นะคะ อ่า ตู้นี้นะคะ เราไม่ได้เอาน้ำขังไว้นะคะ แล้วก็ ดินเขาแห้งนะคะ เรายกออกมา ตายค่ะ เราสูญเสียต้นบอนสีไปหนึ่งสองสามสี่ แปดกระถางนะคะ อันนี้ ไทยนิยมเราก็ อีกสักสองสามวันก็น่าจะไม่รอดนะคะ ดินเขาแห้งแบบนี้นะคะ ก็ตายนะคะ เพราะว่าสิบวันเราไม่ได้เอาน้ำรองกระถางนะคะ แล้วก็อาจจะโดนแดดนะคะ โดนแดดที่แบบมันอยู่ในตู้อบแล้วแดดมันร้อนนะคะ ตายหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นกวนอิมนะคะ เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวค่อยรื้อนะคะ อันนี้เป็นฮองเฮานะคะ น่าเสียดายมากเลยต้นนี้ แล้วก็อันนี้อีกกระถางหนึ่งนะคะ อยู่ในตู้เหมือนกัน แต่ไม่ได้รองน้ำไว้นะคะ ใบไหม้ค่ะ ใบไหม้แล้วก็ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งนะคะ ดินเขาไม่แห้งนะคะ ก็เลยทำให้ต้นไม้ยังคงอยู่นะ ก็ต้องเอามาฟื้นใหม่นะคะ แต่สำหรับตู้นะคะ เดี๋ยวไปพาไปดูตู้ที่มันอยู่ในร่มนะคะ ตู้นี้นะคะ สวยขึ้นนะคะ แต่ว่าดินดินแห้งนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้รองน้ำค่ะ แต่ว่ามันไม่โดนแดดมากนะคะ สีใบเหลืองนะคะ ของคือวันสวยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ